สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลก็จะพาท่านผู้ชมไปตามต่อจากเมื่อวานนะคะ เราไปชมกันว่าที่สวนโศภิตายังมีไม้เก่าไม้หายาก ยังเหลือตัวไหนบ้างที่มีในสวนนะคะท่านผู้ชมเราตามไปชมค่ะว่าไม้ดังไม้เก่าในอดีตมีตัวไหนกันบ้าง สำหรับต้นแรกนะคะท่านผู้ชมน้องเป็นนางกวักด่างประกายทองนะคะเป็นไม้กระแสที่มีความแรงในช่วง1 เดือนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมราคาค่าตัวน้องก็ค่อนข้างจะสูงค่ะน้องเป็นนางกวักด่างประกายทองนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากนะคะสำหรับต้นนี้ทางสวนเราก็ทำการยกยอดน้องค่ะก็เลยได้ไม้ฟอร์มกอแบบนี้นะคะสำหรับนางกวักด่างประกายทองจะมีลักษณะที่ต่างจากนางกวักต้นอื่นๆตรงเม็ดสีและลายของเขาที่อยู่บนใบค่ะมีความด่างกระจายแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสวยงามมากเลยนะคะสำหรับด่างประกายทองค่ะตอนนี้ราคาค่าตัวน้องก็ยังอยู่ที่หลักพันขึ้นอยู่นะคะท่านผู้ชม ต้นที่สองค่ะน้องต้นนี้นะคะน้องก็เป็นนางกวักอีกเช่นกันค่ะน้องมีชื่อว่านางกวักลายหินอ่อนนะคะ นางกวักลายหินอ่อนจะมีความสวยงามมีลักษณะที่แตกต่างจากไม้ต้นอื่นๆนะคะด้วยลายและสีบนใบของน้องแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นางกวักด่างลายหินอ่อนโศภิตาเคยได้ราคาค่าตัวน้องหลากหลายหมื่นเลยนะคะท่านผู้ชม ราคา ค่าตัวน้องก็ขึ้นอยู่ที่ สีบนใบของน้องด้วยนะคะยิ่งออกโทนขาวแบบนี้ค่ะค่าตัวก็จะสูงริบลิ่วเลยนะคะเมื่อในอดีตนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ราคาน้องเริ่มที่หลักร้อยถึงหลักพันนะคะหากท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็ลองมองหามาปลูกมาสะสมกันนะคะนางกวักลายหินอ่อนค่ะ และสำหรับต้นที่3เราก็ยังอยู่กับนางกวักอยู่นะคะท่านผู้ชมน้องต้นนี้เลยค่ะน้องเป็นนางกวักด่างเหลืองนะคะด่างเหลืองเป็นไม้ดังในอดีตอีกเช่นกันค่ะที่น้องมีค่าตัวราคาค่อนข้างสูงไม่แพ้ไม้ตัวอื่นๆเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับต้นนางกวักนะคะเป็นไม้ที่ชอบแสง เลี้ยงง่ายดูแลง่ายค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็ลองมองหามาปลูกมาสะสมกันนะคะ ต้นที่ 4 ค่ะท่านผู้ชมไม้ดังในอดีตค่ะ น้องก็เป็นจันทร์ประกายดาวค่ะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ท่านผู้ชมเสน่ห์จันทร์ประกายดาว น้องเป็นไม้ดังในอดีต ที่หลายๆคนก็มองหาอยากจะได้มาครอบครอง ตอนนี้ราคาน้องสามารถจับต้องได้นะคะ ท่านผู้ชมชอบลองมองหามาปลูกกันได้นะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ยิ่งมีใบสีชมพูแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่ต้องพูดถึงราคา หลักหมื่นเลยนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ราคาอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันเองนะคะ มองหามาปลูกกันนะคะ ท่านผู้ชม มาตามต่อด้วยไม้เลื้อยกันบ้างนะคะ ลำดับที่ 5 ของทางสวนเราที่ยังมีอยู่นะ ตอนนี้นะคะต้นนี้เลยค่ะ ต้นที่ 5 ค่ะ น้อง Yellow Flame ค่ะสำหรับ Yellow Flame ไม้ดังในอดีต มีความสวยงามมากนะคะ หลายๆคนในอดีตก็อยากจะได้มาครอบครองกันนะคะ ก่อนหน้านี้โศภิตาก็ได้มา น้องจะมีลักษณะใบแบบนี้นะคะ ได้มาในราคาค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ มีไม่ถึง 10 ใบเลยนะคะ ท่านผู้ชม โศภิตาก็นำน้องมาลงกระถางแบบนี้ค่ะ และตอนนี้ปล่อยให้น้องเลื้อยขึ้นไปบนเสาเหล็กแบบนี้เลยนะคะ จนตอนนี้ได้ร่างของ น้องที่มีลักษณะใบฉีก แล้วก็มีสีเหลืองออกมาแบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม และน้องก็เป็นหนึ่งในไม้ดังในอดีตเช่นกันนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับ Yellow Flame เบอร์ 1 ค่ะ เราก็ยังอยู่ในกลุ่มไม้เลื้อยอยู่นะคะ ต้นถัดมาค่ะ ต้นที่ 6 ค่ะ ไม้ดังในอดีตมิลคอนติกนะคะ น้องมีลักษณะเป็นใบออกสีเทาๆ มีลายแต่งแต้มบนใบเป็นเม็ดสีชมพูหวานๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม น้องก็เป็นหนึ่งในไม้ดังในอดีตนะคะ ที่มีราคาค่าตัวขายกันเป็นใบเลยนะคะ ท่านผู้ชม ตัดข้อขายเป็นใบนับใบขายได้เลยนะคะสำหรับมิลคอนติดนะคะ ราคาน้องตอนนี้สามารถจับต้องได้ค่ะ หลักสิบถึงหลักร้อยนะคะ ท่านผู้ชมน้องมีความสวยงาม ยิ่งปลูกขึ้นหลักแบบนี้สามารถนำไปประดับสวนประดับบ้าน สวยงามนะคะ ลองหามาปลูกกันนะคะ ท่านผู้ชม และสำหรับต้นที่ 7 นะคะ น้องต้นนี้มีชื่อว่า พิงสเปซนะคะท่านผู้ชมสำหรับพิงสเปซนะคะน้องก็มีลักษณะใบเป็นสีชมพูมีแต่งแต้มบนใบด้วยสีเขียวหรือว่าอาจจะมีสีเขียวมากก็ขึ้นอยู่ที่การเลี้ยงดูและแสงของเขานะคะพิงสเปซก็เป็นไม้หนึ่งไม้ดังในอดีตเช่นกันค่ะที่เมื่อก่อนก็จะขายกันเป็นใบตัดข้อชำขายกันเลยนะคะสำหรับพิงสเปซค่ะโศภิตาเป็นหนึ่งในคนที่อยากจะได้น้องมาดูแลมากเลยค่ะตอนนั้นแต่ตอนนี้มีเยอะมากเลยนะคะน้องขยายพันธุ์ได้ง่ายค่ะน้องชอบแสงส่องถึงนะคะก็จะมีความสวยงามเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายขยายง่ายดูแลง่ายนะคะหากท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะได้ไปปลูกประดับบ้านให้น้องเลื้อยขึ้นหลักหรือว่าขึ้นต้นไม้ก็มีความสวยงามลองมองหามาปลูกกันนะคะสำหรับไม้ดังในอดีตค่ะ ต้นที่8ค่ะอีพิใบพายด่างค่ะสำหรับอิพิใบพายด่างเป็นไม้ที่มีลักษณะใบเรียวยาวมีลายสวยแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นไม้เลื้อยขึ้นหลักแบบนี้หรือว่าปลูกเลื้อยขึ้นตามต้นไม้ได้มีความสวยงามนะคะน้องก็เป็นหนึ่งในไม้ดังในอดีตเช่นกันค่ะน้องมีความสวยงามนะคะตอนนี้ราคาน้องก็น่าเก็บสะสมมากเลยนะคะท่านผู้ชมหากท่านไหนชอบก็ลองมองหามาปลูกประดับบ้านสวยๆงามๆกันเลยนะคะสำหรับไม้ดังในอดีตค่ะ ต้นที่9ค่ะน้องก็คือกุ้งด่างนั่นเองค่ะต้นกุ้งด่างก็มีลักษณะพิเศษที่สวยงามมากเลยนะคะใบน้องก็จะมีลาย ที่แตกต่างกันไปแต่ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นลายเหลืองแบบนี้สวยงามมากนะคะเป็นไม้ในฝันที่โศภิตาอยากจะได้และก็ได้มาค่ะท่านผู้ชมมีผู้ใหญ่ใจดีท่านแบ่งปันให้มาฟรีๆเลยนะคะเป็นไม้ที่โศภิตาอยากได้มากค่ะแต่ไม่สามารถเอื้อมได้เพราะราคาค่าตัวน้องเมื่อก่อนขายกันเป็นใบเลยนะคะท่านผู้ชมต้นนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็ให้มามี1ใบ พร้อมด้วยตานะคะและตอนนี้น้องก็แตกออกมาเป็นใบสีทองแบบนี้เราก็รอลุ้นต่อไปว่าน้องจะได้ใบด่างเหมือนแม่ไหมนะคะน้องก็เป็นหนึ่งในไม้ดังในอดีตที่มีราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ คลิปนี้โศภิตาไม้มงคลก็ได้แนะนำไม้ดังในอดีตไปอีกหนึ่งชุดนะคะคลิปหน้าโศภิตาจะทำคลิปอะไรก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปนะคะโศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ